อย่างที่พ่อบอก
แม่เอ้ย ถ่ายรูปไปเถอะเนี่ย ค่อยได้แสดงก่อน ค่อยได้แสดงน้ำเพิ่นยังวะได้รับเกียรติอย่างสูงค่อยได้เป็นควาย อ่า
โอ้ยแม่เด้
อุ้ย มา อ่ะอ่ะ
ร้องไห้เอง
โอ้ โอ้ย เอาหมด โอ้ยคุยเทนอนนี่
โอ้ยยามใดสิเอาข้าว มาส่งกูน้อ มาถอนกูหิวข้าว
ตะเวนก็สวยแล้วว่าเบิ่งตะเวนแดเบิ่งตะเวน คุณตะเวน
ปาดกองเขาใหญ่แท้พอ เป็นตากินอิ่มแท้
มันอัดวิดีโอบ่ได้
คงเขาใหญ่
เอามา เอามาหยังซ้ำนี่ พ่อใหญ่นี่แหม่ เฮ้ พ่อฮู้บ่ว่า คนหิวข้าว มึงคือบ่หุงข้าวมา กูมากูกูสิฆ่ามึงละนี่ มึงตายเดี๋ยวกูไปเอาปืนก่อน
คือง่ายเดี๋ยววะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ย พอพอโอ้ยเจ้าอย่าตายเด้อพอ พอพอ เจ้าอย่าตายเด้อพอคันเจ้าตายไผสิหาข้าวมาสู่ข้อยกิน
ดังนั้นตำรวจเห็นจึงมาจับเขาไป และมีนักข่าวเล่าไป
น่ะ อ๋อ
ถ่ายถึงเขา
จับมันจับมันจับมัน
ดากาดากา
เพื่อ ขาพอด้วย
<laughs>
แก้ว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  โอ้ยนักข่าวถ่ายรูป เบิ่งมันเบิ่งมัน ตำรวจจับมันยังสู้สองนิ้ว แอคชั่นใส่เขาอีก
ตำรวจ นักข่าวยกคอขึ้นแน่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตาม
อ่ะจบแล้ว อ่ะค่อยค่อยจะได้หอบกล้องเขาเลย อ่าเข้าที่เลยครับเข้าที่